ถวายเพลเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
ยำอร่อย
เดี๋ยวเราก็จะมา กินข้าวด้วยกันนะคะ เป็นอาหารถวายเพลวันนี้ค่ะเพื่อนๆ
อร่อยเสร็จแล้ว
ปลาลักผักขมค่ะ หมูกรอบจิ้มแจ่ว ผักสด หมูผัดกะปิค่ะเพื่อนๆ ยำแอปเปิ้ลนะคะ ไก่กรอบผัดผักรวมค่ะ ลูกชิ้นไก่เด้งทำเองนะคะ ผลไม้รวมค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันกับน้อยแล้วก็พี่ต่อยค่ะ ฟันหลุดนะ จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยว กินข้าวด้วยกันกับน้อยนะคะ อ่า กินข้าวด้วยกัน มาชิมน้ำพริกกะปิดิ ไม่ใช่ อ่า หมูสามชั้นผัดกะปิ ผักสด จ้ะ
เออ thank you ขอช้อนเล็ก
อืม อร่อย อร่อย ลูกชิ้นไก่เด้งค่ะเพื่อนๆ ทำเอง <laughs> อร่อยเอง ยำแอปเปิ้ลอร่อยไหมพี่
อืมอร่อยน้ำอร่อย
น้ำอร่อยไหม
อือหือ
อืม สูตรนี้โอเคเลย สูตรดัดแปลงตัวเองนี่แหละ
อืมบางทีมันอยู่ที่น้ำเนาะ
จริงๆผลไม้สดนี่น้อยจะกินไม่ได้ แต่น้อยก็ทำทำมาถวาย ชิมชิมชิม
โอ้เนี่ยฝรั่งก็ชอบเป็นลูกพี่แต่ชอบกินเขาบอกว่ามาม่าเจออิมบิดตัวเนี้ยที่เคิร์นแล้วซาบิน่าเขาบอกว่าไปสั่งส้มตำเขาบอกว่าเป็นคนไทยเป็นลูกครึ่งเขาบอก
เหรอ เหรอ
บอกเจ้าของร้านโอ้มาม่าเขาชอบซาบิน่าเขาให้ซาบิน่าเยอะเยอะ
เหรอ อืม
บอกคนไทยอ่ะถ้าเราพูดดีกับเขา
จ้ะ
ใช่ไหม
อืม
ไม่นั่นเขาไปคุยเขาเขาก็ชอบทุกร้านชอบซาบิน่ารู้จักซาบิน่าทุกร้าน
ใช่ แต่ซาบีน่าเขาพูดไทยเพราะ
อืม
ฟังเสียงเขาแล้ว เสียงนุ่ม
เขา อืมเขาเขาจะนั่นเขาว่าอะไรนะเขาบอกอร่อยมากเลยมันนะเขาทำมานะ
<laughs> อืม พี่ต่อยชิมนะ
อืม บอกไปแรกๆตามสั่งต้มตำเขาทำให้ซาบิน่าวันๆทำเหมือนฝรั่งซาบิน่าบอกว่าไม่อร่อยแบบว่าเอาเผ็ดได้ไหมซาบิน่ากินได้หมดทั้งบ้างเงี้ย ปูปลาร้าก็ได้นะ
ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เกลี้ยงเลย วันนี้มากับพี่สาวนะคะ พี่ต่อยค่ะ น้อยก
สวัสดีค็่ะ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาทำอะไรกัน